แล้ว
รถนำเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวแบบเต็มที่แบบเต็มอิ่ม ไปแต่ละที่ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปลงถ่ายรูปทุกจุดทุกที่ เวลาไม่จำกัดสำหรับเวลา รถคันไหนมาเราขึ้นได้ทุกคันสำหรับรถที่เรา
อ๋อมันไม่สามารถใส่นี่ได้
สำหรับรถเรา มีวันนี้หกคันขึ้นได้ทุกคันสำหรับรถ
คู่นะครับ อ่าผมพาเดินออกไปดูข้างนอกนะครับ อ่าไป เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างนอกนะจะได้บรรยากาศที่ดีกว่านี้ พาไปดู อ่ากังหันที่มันใหญ่ๆเลยนะครับใหญ่ๆเลย พาไปชมนะครับ นี่เลยนะฮะ
เที่ยวแบบคุณไม่ต้องรอนานหลับรถ
นี่ครับจะแบบกำลังเดินอยู่
สนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้จุดบริการ
นี่เลยผมพาออกมาชมข้างนอกนะดังเสียงดังไหม นี่ฮะกังหันอย่างนี้เลยใหญ่อย่างนี้เลย
ก็ห้าสิบบาทนะ น้องๆหนูๆต่ำกว่าสิบปีเราให้ขึ้นฟรีเรามีโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นของ
อ่า นู่นก็จะเป็นแบบว่า ยาวเลยนะครับยาวเป็น
เท่านั้น ครับสนใจก็ติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านนี้นะด้านนี้เป็นจุดจำหน่ายตั๋วรถนำเที่ยว ท่านใดที่มาใหม่
อ่าโอเคได้แล้ว
อยากจะนั่งรถอยากจะชมวิวอยากจะถ่ายรูปสวนดอกไม้หรืออยากจะถ่ายรูปของต้นกังหันลมเป็นระเบียง
เนี่ยกังหันลมก็จะยาวเป็นลูกเขาอย่างนี้เลยนะครับเยอะมาก
บริการให้สำหรับท่านอยากจะไปเที่ยวกับรถนำเที่ยวของเรา
แล้วก็จะมีสวนสตรอเบอรี่นะ แล้วก็จะมี เรียกว่าอะไรอ๋อมัน ไร่ ลาเวนเดอร์อ่าไร่ไร่ทุ่งลาเวนเดอร์นะครับมีทุ่งลาเวนเดอร์ที่เขาเขาเดินไปถ่ายรูปกัน
จำหน่ายตั๋ว ท่านใดสนใจอยากจะนั่ง ก็มาสอบถามติดต่อซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านนี้ เราก็จะมีพนักงานจำหน่ายตั๋ว หรือ ชี้แจง
อ่าเดี๋ยวพามาชมบรรยากาศโหแป๊บเดียว ฝุ่นเยอะมาก
ยังไม่เข้าใจสถานที่เที่ยว
โอ้นี่มีผักไฮโดรโปนิกด้วย ปลูกด้วยไร้สารนะครับเนี่ย
มาวันนี้เที่ยววันนี้ให้คุ้มค่าไม่ต้องเสียเวลานะซื้อบัตรซื้อตั๋วครั้งเดียวเที่ยวได้ทั้งวันเรามีรถบริการวิ่งเป็นรถวนนะสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆสำหรับรถพร้อมตอนไหนเราก็ออกมาขึ้นรถไปเที่ยวจุดหนึ่งจุดสองอ่ะสามจุดสามที่สำหรับวันนี้ท่านใดมีความประสงค์สนใจอยากจะนั่งรถอยากจะชมวิวอยากจะถ่ายรูปนะ
อ่าสัญญาณจะหลุดอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะดูได้หรือเปล่า
สวยๆงามๆก็มาติดต่อจุดจำหน่ายตั๋ว รถนำเที่ยวด้านนี้ เบอร์สี่ได้เข้ามาแล้วสำหรับรถนะ
สัญญาณเน็ตใช้ไม่ได้เลย
ขอให้รถเราเข้ามาจอดนะให้เข้าที่ให้เข้าที่เรียบร้อย นะเราจะถอยรถเข้ามาให้เรียบร้อยก่อน ค่อยขึ้นนะระวังรถ ครับรถก็เยอะคนก็เยอะนะต้องเข้าใจด้วย
วันนี้คนเยอะมากครับสัญญาณเน็ตน่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าคนเยอะแน่นไปหมดเลยรถไม่มีแทบไม่มีที่จอดเลยนะครับ
ครับท่านใดที่ยังไม่มีบัตรคิวนะที่ซื้อก่อนนะ ขึ้นรถก่อนนะที่มีบัตรคิวเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวให้ชุดที่ซื้อที่ยังไม่มีบัตรคิวขึ้นก่อน ครับชุดที่ไม่มีบัตรคิวขึ้นได้เลยนะครับที่
อันนี้สตรอเบอรี่นะ อันนี้เป็นไร่สตรอเบอรี่
ซื้อแล้วไม่มีบัตรคิวขึ้นได้เลย
โอ้ลมแรงมากๆ อ๋อ มามา เข้าใจแล้ว
ครับนั่งแถวละสี่คนสี่ท่านนะมาด้วยกันเราไม่ต้องแยกกลุ่ม ด้วยกันเที่ยวด้วยกันนะ
ลืม สัญญาณเน็ต เดินออกมาไม่เอาตัวเราเตอร์มา เน็ตก็เลยหลุด
สนใจก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะเดี๋ยวรถเรามาสำหรับรถ รถนำเที่ยวของเราวันนี้วิ่งหกคันวิ่งเป็นรถวนให้ รถขึ้นได้ทุกคันขึ้นได้ทุกสีไม่ต้องเรียกเบอร์เรียกสีนะแล้วจุดเรามีรถบริการให้ ดอกไม้เมื่อเราลงในสวนแล้วเราก็ถ่ายรูปอย่างมือที่อย่างมือที่ เราไม่จำกัดเวลาสำหรับท่านจะนั่งจะดูวิวถ่ายรูป
เน็ตมันหลุด เพราะว่าเครื่องมันอยู่นี่โอ
ไม่จำกัดแล้วแต่เที่ยวท่านจะถ่ายรูปรถมาเราก็ขึ้น
้ เฮ้ย
ไปจุดที่สองที่สามต่อ
ทุกที อืม ขออภัยท่านผู้ชมนะครับ พอดีไอ้เครื่องจ่ายเน็ตมันอยู่นี่นะครับแล้วเดินออกไป ก็เลยไม่ได้เอาไปด้วยนะครับสัญญาณมันเลยหลุด
ก็ตรงมาในจุดนี้
แค่ตัวใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปชมใหม่
จุดนี้เรามีบริการรถพาเที่ยวให้ในจุดนี้
มาเดินต่ออีกรอบหนึ่ง
นั่งรถ
เดินกลับมาเอาตัวเน็ต
อยากถ่ายรูป ดอกไม้
มาเอาตัว ปล่อย ไวไฟ
บริการให้
อ่ามาอีกรอบนะครับ เดี๋ยวไปชม โอ้ไอตัวนี้ก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กขาด มันไม่นิ่งนะ
สนใจติดต่อสอบถามกันก่อนนะจุดบริการรถนำเที่ยว
อ่าคราวนี้เน็ตไม่หลุดแล้ว
ท่องเที่ยวมีความประสงค์สนใจอยากจะนั่งรถอยากจะชมวิว
โอ้ยเขามีของขายด้วยนะมะขาม
จะไปเที่ยว ชมวิวชมบรรยากาศ สวนดอกไม้
ลมแรงเลยนะฮะลมจะลมลมแรง
โมล่าวันดีหรืออยากจะถ่ายรูป กังหันลมระเบียงกังหันลม
มะขาม
สวยๆงามๆด้านใน อยู่ด้านนอกเรามองไม่เห็นความสวยงามมันอยู่ด้านในนะ
อ่าอันนี้ก็จะ
ดอกด้วย
เสียค่าเข้าชมนะครับ
ระเบียงให้ถ่ายรูป
อันนี้เป็นทุ่งลาเวนเดอร์
ครับแบบนะมีด้านใน สนใจก็มาติดต่อ ต่อจุดบริการ
โอ้
จุดนี้
ใหญ่มากๆเลยกังหันเสียงลมดังแรงมากนะตัวตัวที่มันพัดลมฟูฟูฟูเลยนะฮะ
พ่อคุณแม่ห้าสิบบาทนะคนละห้าสิบบาทเท่านั้นทั้งไปทั้งกลับซื้อบัตรครั้งเดียวเที่ยวได้ทั้งวัน คุณน้องคุณหนูก็วันนี้โปรโมชั่นใหม่โปรโมชั่นให้ไปส่งท้าย
อ่าตอนนี้ก็นะฮะนี่ นักท่องเที่ยวเขาก็มา
มาเราก็ขึ้นฟรีกันไปเลย
นะก็ มาซื้อบัตรนะฮะแล้วก็ จะเข้าไปชม ทุ่งลาเวนเดอร์นะ แต่ลมแรงเลยนะครับเสียงลม
การมาเที่ยวเราไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะเที่ยวไปเรื่อยๆถ่ายรูปไปเรื่อยๆ
พัด ตี อ่านี่ก็นะฮะกำลังเข้าไปชมทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ
ปีแล้วปีนี้เป็น ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ค่าเข้าท่านละสี่สิบบาท
รูปสวยงามๆกับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มาหรือเป็นเป็นลูกเป็นหลาน
แต่ผมไม่ได้เข้าไปนะฮะ
ที่บ้านที่ยังไม่ได้มา
เพราะว่าสั่งข้าวยังไม่ได้ทานเลยเนี่ย
ว่าเราได้มาเที่ยวใน
เดี๋ยวไปชมอันนี้ดีกว่าครับ ไปชมสวนสตรอเบอรี่นะฮะมีสวนสตรอเบอรี่ด้วยเดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอด้วยนะครับเอากล้องใหญ่มาถ่าย แล้วเดี๋ยวจะไปทำเป็นคลิปนะครับ โปรโมทการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้มาถ่ายโปรโมท การท่องเที่ยวนะฮะ
บัตรห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทบัตรตั๋วรถนำเที่ยวท่านใดอยากจะนั่งรถนำเที่ยว
อ่ามาอีกรอบนี่นะฮะ
ก็มาติดต่อสอบถามซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ทุ่งกังหัน ทุ่งกังหันลมเขาค้อ
การ เราก็จะพานักเที่ยวไปถ่ายรูปชมวิวชมบรรยากาศ
ตรงนี้จะเป็นสวนสตรอเบอรี่
ถ่ายรูป ชมล่ามุกชมล่าวัน
อ่าตรงนี้สวนสตรอเบอรี่ก็
ภาพ ด้านใน
มีขายสดๆเลยนะครับ
ดอกไม้ใหญ่ๆไร่สตรอเบอรี่
สวนสตรอเบอรี่นะ
ด้านในสนใจก็เชิญมาจุดนี้เป็นจุดบริการ
นี่เขาขายอยู่
เที่ยว
โอ้ตรงนี้เน็ตไม่ดีฮะหลุดแล้วหลุดอีก
ท่านอยากจะไป ยังไม่รู้สถานที่เที่ยว เราก็มีนะ
เน็ตมันไม่ใช้ไม่ได้เลยครับ
แนวทางที่
มันหลุดตลอดเลย
เที่ยวเข้าไปในจุดในสอบถามกันก่อนได้นะ
ต้องขออภัยนะฮะเน็ตมันจะหลุดตลอดเวลานะครับ
รถเรามา ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวรถเราถอยเข้านะให้รถ
อันนี้สวนสตรอเบอรี่นะครับ อ่าฉากหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยๆเป็นกังหันลมนะครับ
ที่ไม่มี รถไม่มีบัตรคิวขึ้นก่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะขึ้นได้ทุกคนไม่ต้องกลัว ให้รถเราจอดนิ่งให้จอดนิ่งก่อนนะให้จอดนิ่งๆไม่ขึ้น
มีกังหันหลายตัว
ครับ รถที่ไม่มีบัตรคิวขึ้นก่อนนะรถที่ยังไม่มีบัตรคิว
อ่าอันนี้ก็ พามาด
ที่ยังูไม่ได้บัตรคิวละ
คร่าวๆนะครับ
ก่อน
ส่วนวิดีโอเดี๋ยวผมก็จะ
เราก็จะทำเป็นคิวให้สำหรับนักท่องเที่ยว
อัดวิดีโอนะครับ
ไม่ต้องแย่งกัน
ก็จะ อ่าได้ได้ภาพที่ดีกว่านี้นะ นี่นะมีสตรอเบอรี่ขาย
แถวละสี่คนนะแถวละสี่คน
โอ้ยเขาไปเก็บสดๆเลยนี่
แถวละสี่ท่านไปด้วยกัน
นี่เขามีไปเดินเก็บได้นะครับ
ไปได้นะแถว
ได้มาเยอะไหมครับ นี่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 ได้มาแล้ว นี่เขาไปเก็บมานะครับ นี่นะ แล้วก็มา เก็บแล้วก็มาซื้อเลยว่า ให้เขาแพ็คเป็นกล่องนะ นี่ขายยังไงครับ
โลละสี่ร้อยเลยครับ
โลละสี่ร้อย
เยอะลูกใหญ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อย่างนี้ก็
ที่ได้บัตรคิว
แพ็คหนึ่ง
ยังเนี่ยแม่ไปในในนู้นนะลูกใหญ่ใหญ่
กิโลละสี่ร้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
โลละสี่ร้อยเลยครับผม แม่เดินไปในในอะลูกใหญ่
อันนี้สามารถเก็บสดๆได้เลยนะครับ
เอ๊ะไปไง
เสียงลมจะดังหน่อยนะฮะเสียงลม บรรยากาศดีมากเลยครับผู้ชม
เลือกเอาลูกใหญ่ๆอะลูกไป พี่ซีเก็บด้วย
เดินดีๆลูกระวังลูก อย่ารอหลานด้วยนะ
เดินเข้าไปในในอะแม่ฝั่งนู้นอะใหญ่
อ่า ใครอยากได้รูปแบบไหนก็ไปหาเก็บเอาเองนะครับ แล้วเขาก็จะมาแพ็คให้เป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวผมเดินกลับไปฝั่งนู้นก่อนนะฮะยังไม่ทานข้าวเลยสั่งข้าวไว้ เย็นหมดแล้วครับ ข้าวไม่ร้อนเลย เพราะว่าอากาศมันเย็นมากๆเลยนะฮะ โอ้ที่ อีกอันหนึ่งที่จะต้องไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรพลาโน่คอฟฟี่นะฮะเป็นร้านกาแฟ ที่ยอดฮิต
สนใจก็เดินมา
แล้วก็คนไปเยอะนะครับ เป็นร้านกาแฟนะ
ขึ้นได้ขี่ได้ไป
แล้วก็ มีวิวทะเลหมอก แต่ว่าทะเลหมอกรอบนี้ไม่มีนะครับ เนื่องจากว่า ลมมันแรงนะฮะทำให้ไม่มีหมอกนะครับ เดี๋ยวจะไปพลาโน่คอฟฟี่ แล้วก็จะไป ที่ไหนอีกจำไม่ได้แล้ว ไปหลายที่นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมเอาขอกลับไปที่นั่งกินข้าวก่อนนะฮะนี่มีข้าวขายไหม อ่ามาแล้วนะครับ เดินไปตรงนู้นสัญญาณเน็ตไม่ดี อะไรมาตั้งกลางก่อน ตั้งขาตั้งก่อนนะครับ อ่านี่เลย มุมนี้สวยสุดนะครับ ชม อ่า ทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ แล้วก็ มีกังหันลมด้วยนะครับ คอมเมนต์ทำไมไม่ขึ้น สักครู่เดี๋ยวดูก่อน อ่า อ่า คุณโนโม โอ้โห น่ากินจังเลย สตรอเบอรี่ไปเก็บ เขาไปเก็บสดๆเลยนะครับ แต่โลละสี่ร้อย คิดว่าแพงไหมฮะ ผมว่ายัง ยังแพงอยู่นะฮะ หรือว่ามันราคาประมาณนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่นี่ไปเลือกเก็บสดๆจากต้นได้เลยนะฮะ สตรอเบอรี่นะ แล้วลูกมันแดงๆเลย สว- สวัสดีคุณแมสนะฮะ สัญญาณหมุนติ้วครับ อ่า ต้องขออภัยนะครับ อ่า เหมือนกับว่ามันอยู่ไกลนะครับ เหมือนว่ามัน มันอยู่ไกลจากเสาส่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ เพราะว่าอันนี้เข้ามาลึกมากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแหล่ง มัน มันออกมาห่างจาก จากโซนที่เป็นในเมืองเยอะนะครับ ก็เลยเป็นสัญญาณเน็ตก็เลยไม่ค่อยดีนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ สวัสดีคุณสเวสวัสดียามเช้าครับแอดมินขอบคุณนะครับ สวัสดีคุณกัลยาสวยจังเลย ขอบคุณนะครับ อ่า อ่า ก็อาจจะมีสัญญาณติดๆขัดๆต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะอวยพรกันนะฮะ ปีใหม่อวยพรกันนะครับ ปีใหม่ก็ วันนี้ส่งท้ายปีเก่านะฮะ พรุ่งนี้ต้อนรับปีใหม่ คืนนี้เขาดาวกันนะครับ วันนี้เราจะเขาดาวยังไงดีนะฮะ ก็ วันนี้เสี่ยหมูเขาดาวอยู่ที่เขาค้อนะฮะ คืนนี้จะกินหมูกระทะ <laughs> นะ กินหมูกระทะแล้วก็รับอากาศเย็นๆ เย็นจริงๆครับ ตอนนี้ที่กรุงเทพก็น่าจะประมาณ ก่อนที่ผมออกมาเนี่ยก็เย็นๆนะฮะ ไม่ ไม่หนาว แต่มาที่นี่ตอนเช้าหนาวมากเลย นี่ผมยังใส่เสื้อทั้งสามชั้น ใส่แว่น สวัสดีคุณพลอยหญิง อ่า อากาศดีมากเลยนะ ใช่ฮะ อากาศดีมาก เป็นไงฮะ ดูบรรยากาศทุ่งลาเวนเดอร์นะครับ กับทุ่งกังหันลมนะฮะ อยู่ที่เดียวกัน แล้วก็มีไร่สตรอเบอรี่ มาที่นี่ไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ วันๆอยู่แถวๆนี้นะครับ ออก ออกจากจุดนี้ไปก็จะมีร้านกาแฟยอดฮิตนะฮะ พาโน่คอฟฟี่ โอ้ สัญญาณหมุนอีกแล้วครับ สัญญาณหมุน สัญญาณหมุน สัญญาณค่อนข้างกระตุกนะฮะท่านผู้ชม มัน มันไกลในเมืองมาก มันออกมาโซนไกลในเมืองนะครับ แล้วก็ไปร้านกาแฟ เขาจะไปที่ไหนอีก เดี๋ยวอาจจะไปน้ำตกนะครับ น้ำตกสีดิบเนี่ย วันนี้ผมมาเขาค้อก็คือมาถ่ายนะฮะ ทำเป็นคลิปรายการท่องเที่ยวนะฮะ มาถ่ายรายการคลิปท่องเที่ยวนะฮะ ช่วง ช่วงปีใหม่ก็เลยมาเขาดีกว่านะฮะ ไปอีกรอบหนึ่งนะฮะไปเมื่อไหร่ก็ได้ทะเล ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเดี๋ยวผมจะทานข้าวนะอันนี้แค่ มาทักทายทุกท่านเฉยๆนะครับมาทักทายกัน ก็เดี๋ยวเราค่อย อัดเป็นวิดีโอนะมาทำเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูคน นี่เขาไปถ่ายรูปกันนะ เสียงกังหันน่ะหมุนแรงมากเลยนะ แล้วกังหันนี้เขาปั่นไฟอ่าเขาเรียกว่าอะไรผลิตไฟกระแสไฟฟ้า ผมก็ถามเขาว่า มันหมุนทั้งวันไหมบอกหมุนทั้งวัน แต่ถ้ามันเต็มมันจะหยุดหมุนเหมือนเหมือนไม่รับแล้วมั้ง นะ ก็ตัวนี้น่าจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้เยอะนะเดี๋ยวต้องจะหาข้อมูลก่อนนะครับว่ามันผลิตได้ประมาณเท่าไหร่กี่เมกะวัตต์อะไรไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่เขาบอกว่ามันผลิตได้เยอะที่บริเวณที่เขาใช้กันก็จากจุดนี้แหละไอ้กังหันลมเนี่ยแหละครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขอทานข้าวก่อนแล้วก็จะไปถ่ายวิดีโอนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาเข้าชมวันนี้เรามาทักทายกันแค่นี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่า